เอ้ย ไม่ทัน ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมเมกี้นะวันนี้เรามาแนวแปลกครับผมเรามาเล่น Minecraft กันดีกว่านะฮะตอนนี้ 1.18 มาแล้วนะตามจริงมาตั้งนานแล้วล่ะโอเค นี่ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ของผมเองนะฮะคือเปิดไว้เผื่อจะมีใครสักคนเข้ามาเล่นนะโอเคก็มีลง mod เฟอร์นิเจอร์ไปอย่างเดียวนะฮะอันนี้ก็เป็น seed ที่เซตขึ้นมานะไปเจอมาใน YouTube นะเป็น seed ที่ดีใช้ได้เลยนะฮะสวยงามโอเค ดูหน่อยสิ เราต้องหาบ้านพัก <laughs> ขโมย มีของด้วยนี่นะฮะ ล่าสุด <laughs> speedrun จนมึน นะฮะ เห็น golem เป็นไม่ได้สักหน่อยไหมสักหน่อยไหม ก็ดีนะเราจะได้มีของใช้เร็วนะ <laughs> ว่าไงนายว่าไง ถ้าเสียงตัวอะไร ซอมบี้ โอ้ นี่นะถือว่าแบบมัน สวยเลยนะเนี่ย หมู่บ้านกลางหุบเขานะฮะ ทางนั้นเขาเป็นป่าเฮ้ยบ้านหลังนี้สวยแฮะ ใช้ได้ฉันอยากจะขโมยบ้านของนายซะเหลือเกินนะ อันนี้ก็มีแกะอีกอุ้ยมีแมวด้วย เดี๋ยวค่อยมาจับทีหลังแล้วกันมีเสียงโครงกระดูกด้วย ด้านล่างด้านใต้รู้สึกจะเป็นเมืองเล็กๆนะ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ขอเช็คให้ครบกันนะน่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง งั้นเดี๋ยวไปตัดไม้แถวนู้นกันเราจะไม่รื้อบ้าน NPC นะ <laughs> นี่ไม่ใช่สปีดรันนะ กลับบ้านกันก่อนนะ อันนี้มีสัตว์ครบเลยนะน่ะ หมูแกะไก่วัว นะ แมวก็มี แต่อย่างเดียวก็คือหมา ต้องไปหาหมาด้วยนะเดี๋ยวจะมืดแล้วนี่นะ ไม่เป็นไร โอเคต้องการของเล็กๆน้อยๆนะฮะคืนแรกน่าจะ เราไม่จำเป็นต้องนอนก็ได้นะเดี๋ยว ผมคิดว่าควรจะ เอาไอ้นี่มาปิด นี่ดีไหมนะเอาดินไปปิด หน้าบ้าน NPC เอาไว้ มันจะได้ไม่ต้อง โดนซอมบี้ทำร้ายนะฮะ โอ้มืดละมืดแบบมืดเลย <laughs> ปรับสว่างไว้อย่างนั้นแต่มันมืดแบบมืดเลยนะ เอาไว้สักครึ่งหนึ่ง นะ อู้ shader นี้ก็ยังคงสวยงามอยู่นะฮะ เฮ้ยจริงด้วย มันต้องไปหาดินนะฮะ ไปปิดบ้านหน่อย เดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยนะ ซอมบี้จะเข้าบ้านเอา แค่พอประมาณก็พอมั้งปิดใช้ปิดแค่บล็อกเดียวก็น่าจะได้อยู่ โอเค สับไปมือสองยังไงนะลืมละ <laughs> ลูกดูพ่อนอนนะฮะ อีกหน่อยสิ เรียบร้อย ปิดไว้ก่อนโอ้ ใช่มันมีข้างบนด้วยนี่นะฉันลืมสำรวจเลยนะ ปักท็อตไว้ให้ด้วย นะ สว่างสว่าง ปิดประตู ว่าไงโกเลม จัดไปฮะสูตร speedrun โอเค ได้มาเท่าไหร่4ก็ <laughs> คือจะพูดว่าคราฟถังกับคราฟไปดีเลยเราไม่ได้เล่น speedrun ปักท็อตเอาไว้เยอะๆฮะอุ้ยเดี๋ยวลิตัน ไม่โดนหรอกนะ อุ้ยยิงโดนนี่ไง เฮ้ยมันดึงหัวคมๆเหรอ ไม่ได้นะ โอ้ มีวัวเต็มเลย ว่าแต่ฉันจะพูดอะไรนะ ลืมละ โอ้ อย่างนั้นฉันลืมยกตัวคามาใช่ไหมเนี่ย ใช่ เก็บไว้กันเฮ้ย นั่นมันตัวอะไรเนี่ยอ๋อไก่ <laughs> เกือบหลอนแล้วนะ ปิดประตูปิดประตู นอนในบ้านดีๆนะ ท่านผู้เจริญทั้งหลาย อุ้ยตรงนั้นโคตรมืดเลยโคตรมืดเลยนะท่านผู้เจริญ โอ้ skeleton ล็อกหลบ ล็อกหลบ เฮ้ยไม่ติดขี้ ได้อยู่ โอ้ shit เฮ้ยตีไม่โดน ไม่นะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยเราตายตรงไหนนะ ไม่ไกลไม่ไกลตรงนู้น ปีรัน ตัวแตกกระจายนะฮะ โอ้ชิต ขวานฉันหายนะ เหลือแต่ขวาน ขวานธรรมดา ขวานไม้ โอ้ มันหล่นหายหรือว่ายังไงนะ ใช่โอ้ย shit what the hell เต็มไปหมดเลยโอเค สำรวจบนข้างบนบ้านบน บ้าน มีกล่องโอ้อาหารเต็มเลย โอเคขอบคุณฮะ บ้านสองหลังดับเบิลหลังโอ้ ของกินอีกแล้วพวกนายเก็บแต่ของกิน นี่ไม่มีอะไร แล้วมีอีกหลังหนึ่ง อุ้ย วันนี้ก็ใช้ได้ ได้อยู่หมดดูดีไปหมดเซตนี้ มีอะไรไหมไม่มีพอดี <laughs> ไปปลุกเตือนเยอะเลย เช้าแล้ว เดี๋ยวซิเราจะไปสำรวจตรงไหนต่อดีนะ ตรงนั้นก็โอเคแต่มันเหมือนแบบ โดน ระเบิด นั่นแหละนะฮะ พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยใช่เราควรจะกลับไปเอาโต๊ะคราฟเราด้วย นะ ตรงนี้มีทางไป โอ้ โอ้ ไม่ฉันไม่ต้อง <gasps> นี่ มัน360องศามันสาม โอ้โห อย่า <laughs> นายอย่าขึ้นไปเหยียบอย่างนั้นสิไม่เอา อะไรกันครับเนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย เอ้ยโอ้โห เกลียด skeleton แบบใหม่มากเลย มันคมมากเลยมันแบบลากหัวคมๆดึงหัวคมๆนะ ไม่ทางไหนไม่ได้ไปมั้ง อันนี้ก็มันก็กลับมาที่เดิมด้วยนะ โอ้ฉันมาโผล่ไหนเนี่ย โอ้ก็ใกล้ๆเคียงกันอยู่ ใกล้ๆเคียง โอเค บ้านเราจะอยู่ตรงไหนนะ นั่นสิ ขอเดินดูกันนะเดี๋ยวไปเดินดูแถวๆนั้น นะ อันนี้รู้สึกจะใหญ่สุดละ Holy shit ว้าว ว้าวมีน้ำไหลลงมาด้วย โอ้ฝั่งซ้ายก็เป็น ป่าแนว เรียกยังไงนี่นะลืมชื่อเลย นะเป็นป่าเขตหิมะ โอ้ โอ้ น่ามีอีกสักคนมาสร้างบ้านอยู่ตรงนี้นะ ว้าวสวยงามมากๆอันนั้นทะเลสาบน้ำแข็งใช่ไหม วันนี้ก็โอ้ยเหวเลิกอีกแล้วโอ้ย shit what the hell ควรที่จะลงไปสำรวจดีไหมเนี่ย นี่เรากลับมาที่หมู่บ้านกันก่อนดีกว่าตรงนี้เต็มไปหมดเลย เปรตเอ้ย อุ้ย double archer double นั่นแหละ นี่เนี่ย นี่แน่เป็นไง นอนไปซะฉันจะไม่ยุ่งเลยนะ เราไปเคาะประตูสิ ไอ้ตาซอมบี้มานี่ อุ้ย ปล่อยให้มันตีไปกัน skeleton ซอมบี้กัดมัน นั่นแหละนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวยังชื่อช้า นี่แน่นี่แน่ นี่ นายก็ด้วยเอ้ยนายก็ด้วย บ้านเรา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  <laughs> ไม่ต้องมีหรอกตอนนี้ <laughs> เราไป ฟาร์มหาของก่อนนะฮะตอนนี้ยังคิดอะไรไม่ออกนะแต่อยากได้อยู่แถวๆนี้แหละ น่าจะเป็นถ้ำที่น่าสนใจนะ เชี่ยเราลงไปดูกันดีกว่านะHoly shit โอ้ ใช้ได้ อันหน้าตะวันอุ้ย มันค่อนข้างลึกเลยนะ ปุ๊บแล้วก็ ปักไปเรื่อยๆปักไปเยอะๆ Creeper โอ้ double creeper creeper 2ตัว3ตัวเลย Holy shit อันหน้าตะวัน <laughs> มา อ่ะกระสุนหมดไม่เป็นไร ต้องปักท็อตแถวข้างบนด้วยนะเนี่ย ยังมีอีกนะฮะเรา ลงไปเรื่อยๆตรงนี้นะเจอเพชรเอ้ยเพชร <laughs> เฮ้ยร้อนแล้วเราอ่ะมันเหล็กนะเอ๋ เอ๋ หลงทางไหมเนี่ยเอ๋ ตายทีนี่คือ กลับมาเก็บของไม่ได้นะ โอเคได้ละ ใช่ไหม ฉันว่าใช่นะ ผมจะเอาแบบ เล่นแบบเอาสนุกนะ นี้ทางตันเราก็จะปักท็อตไว้ข้างหน้าสัก2อันนะ ไม่รู้ว่านี่คือทางตัน อันนั้นก็น่าจะทางตันใช่ไหมนะเราเคยไปได้ยังนะฉันลืมแล้วนะถึงแม้ว่าจะปักท็อตแล้วก็ตามนะ ทางตัน นี่ทางตัน โอ้ยที่คนเราจะพังละ งั้นเราเอาพักไว้ตรงนี้ ทำที่พัก เดี๋ยวนะฉัน <laughs> ไม่ได้ขุดโต๊ะคราฟมาอย่างนั้นนะ แย่จริงๆ เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง ฉันหวังว่านะ โอ้ โอ้ เฮ้ยฉันรู้ ขนาดน้ำในถ้ำฉันยังกลัวอยู่เลยอ้าว shit fuck I'm fucking stuck man เฮ้ย เออ ไม่ทัน โอ้ เกือบละ โอ้ยทำไมฉันว่ายออกไปไม่ได้นะ หุย หัวกระแทกอ่ะ นั้นมันจะเป็นแสงสว่าง Holy shit โอ้ยจริงด้วยจริงด้วยจริงด้วย จริงด้วย อย่าเพิ่ง ไอ้เต้า โลก็มีไอ้เป็ดเลย เฮ้ยโหลดได้ไงเนี่ย อย่านะไอ้เต้า อย่า ยกโล่ โอ้ เฮ้ย <laughs> What the โอ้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  โอ้ฉันกลับมาแล้ว <laughs> ไม่ได้ วางในนี่ก็ แบบนี้นะฮะไม่ได้วางเตียง Holy shit นายอีกแล้วสินะ ฉันโกรธนายมากๆเลย ลองดวลกับ skeleton ดีๆโอเคก็สำหรับ Minecraft part นี้ก็พักไว้เท่านี้ก่อนก็ดีนะก็ถ้าใครชอบก็สามารถกดไลค์ได้นะแล้วก็มีอะไรอยากบอกก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆดูก็ได้นะแล้วก็กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นแรงใจนะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะกดกระดิ่งด้วยไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะขอให้มีความสุขนะฮะ